ที่เข็นขายผ่านไปนะครับท่านชื่อลุงตึง ท่านเข็นหมอนเข็นที่นอนขายไปนะครับท่ามกลางฝุ่นและแดดร้อนในเมืองหลวง แน่นอนที่สุดยามนี้ขายไปก็ยากลำบากนะครับ สอบถามท่านไปเนี่ยพื้นเพเดิมท่านเป็นคนภาคอีสานนะครับแล้วก็ย้ายครอบครัวกันมาผลิตกันที่ ราชบุรี
โพธาราม
เป็นโรงงานเย็บเหรอ
เป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านเย็บ แล้วเย็บจากอำเภอไหนมา
พวกมาคนละจังหวัดมาทำอ่ะ
อ๋อ
มารวมๆกันทำ แต่แฟนผมอยู่ขอนแก่น
แฟนอยู่ขอนแก่นแต่ก็มาผลิตที่ราชบุรี
ครับ
ครับ จังหวัด ราชบุรีแถวโพธาราม ขายนานเท่าไหร่แล้วนะครับท่านก็เข็นหมอนเข็นที่นอนขายทั่วกรุงเทพแล้วทุกตรอกซอกซอยไปมาทั่วแล้วนะครับ ไปมาแล้วเนี่ยท่านก็ยังบอกนะครับว่าวันนี้เริ่มซ้ำที่เดิมแล้วนี่เข็นกันไปกี่จังหวัดแล้วเข็นแบบนี้เนี่ย
รวมหมดแล้ว
ไปจังหวัดไหนมาบ้าง
เยอะแยะไปนนท์มั่งไปนู่นมั่ง รวมไปแล้ว
ทั่วกรุงเทพแล้ว
ครับ
ทุกซอยหรือยัง
ประมาณ3ที่เก่า
ซ้ำที่เก่า
ไปไกลไม่ได้
มีนบุรีบางแคไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว เพราะไปไกลน้ำมันก็เปลือง
แล้วเข็นแบบนี้มากี่ปีแล้ว
30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปี
ครับ
เข็นหมอนขายนี่นะ
มันก็อยู่อย่างเงี้ย
ฉะนั้นพื้นที่ในกทมทุกที่เนี่ยท่านเองเข็นหมอนเข็นที่นอนขายมาโดยตลอด อยากจะเล่าเรื่องราวเศรษฐกิจเกี่ยวกับนุ่นนะครับทุกวันนี้ของที่บรรจุภายในของนุ่มๆที่ใช้นอนเนี่ย ที่นอน ที่นั่ง ข้างในนั้นบรรจุไปด้วย
นุ่นครับ
นุ่นปัจจุบันยังมีเหรอครับนุ่น
มี
ยังปลูกอยู่
เอาไม่เอาจากไกลๆมาจากทางกาญบุรีนั่นน่ะ
มาจากต่างจังหวัด ส่วนใหญ่นุ่นผลิตที่ไหน
ผมก็ไม่รู้เลยว่าเอาของเขามาจากนู่น
นุ่นข้างในก็ใส่นุ่น
ครับของอาภูมิอ่ะ
นุ่นมันดีกว่า ใยสังเคราะห์ยังไง
ดีกว่าใหญ่อ่ะ มันแน่นกว่า
เรื่องราวของนุ่นนะครับเป็นต้นไม้ที่ปลูกกันอยู่ตามบ้านนอกนะครับก่อนหน้านี้สังคมไทยไม่มีโพลิเมอร์ไม่มีใยสังเคราะห์โพลิเมอร์ก็ใช้นุ่นนี่แหละครับบรรจุหมอนให้เด็กๆได้นอนให้ผู้ใหญ่ได้นอนกัน ทุกวันนี้นะครับประเทศไทยทั้งประเทศนะครับสอบถามข้อมูลตัวเลขไปทางราชการเขาบอกว่ามีนุ่นปลูกอยู่ในประเทศไทยเพียงแค่88ไร่เท่านั้นเอง ผลผลิตต่อปีนะครับเมื่อ5ปีที่แล้วผลผลิตเนี่ยตกอยู่ประมาณ15ตัน ท่านผู้ชมลองเอา 15 ตันคูณราคา 6 บาทต่อกิโลไปดูนะครับ ทั้งผลผลิตทั้งประเทศนะครับ นุ่นเนี่ยมีมูลค่าทั้งประเทศอยู่ประมาณ 90,000 บาท ทุกวันนี้นะครับก็เราได้เห็นเรื่องราวของลุงตึงเนี่ยเข็นที่นอน ที่นั่งนะครับ แล้วก็หมอนนุ่มๆมาขายอยู่ในเมืองหลวง ก็โปรดอุดหนุนกันด้วยนะครับ เพราะว่าไม่นั้นนุ่นจะหายไปจากสังคมไทยครับ